เป็นการบันทึกข้อมูลเก็บไว้ครับ ในที่สุดผมก็ทำการบ้านสำเร็จนะนี่คือ assignment ที่คุณครูประพัฒน์ได้มอบให้ครับ Scale up and compound สู่ scale ระดับ หนึ่งพัน เหรียญได้สำเร็จครับ บันทึกข้อมูลเก็บไว้ครับ สามทุ่มสิบเก้านาทีของค่ำคืนวันพุธที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ มีเรื่องราวมากมายครับตลอดทั้งวัน โดยเฉพาะค่าเงินดอลลาร์ออสเตรเลียเนี่ยนะครับ มันแข็งค่าเช็คใน Finviz ส่วนเยนก็อ่อนค่าที่ลบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เราวางแผน sell นะครับ ปรากฏว่ามันขึ้นไปถึงระดับ หนึ่งหนึ่งศูนย์ เลยครับ แล้วค่าเยนก็ตลอดทั้งวันวันนี้ก็อ่อนค่าตลอด เป็นพื้นสีแดงหลังท้ายเลยครับ เจ็ด ลบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โอ้โห เราติดลบจำเป็นต้อง cut loss ครับ ในที่สุดก็ทำสำเร็จแล้วครับ ด้วยการได้จังหวะในการ scalping ทองที่อยู่ในตลาด sideway นะครับ ที่ผมถนัดครับเนี่ยหนึ่งชุดชุดใหญ่นะครับเนี่ย โดยหนึ่งชั่วโมงเป็น master bar นะครับเนี่ยมันเป็นแบบนี้ครับ แต่ถ้าแท่งห้านาทีที่ผมวาง เป็น inside bar ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับเนี่ยมันก็จะงดงามมากครับนี่ครับ และนี่คือ Handicraft Trading System ครับ ศิลปะหัตถกรรมการเทรดที่ไม่ได้ใช้ เอ ไอ อี เอ แต่อย่างไรนะครับ ใช้หนึ่งสมองกับสองมือของเราค่อยๆฝึกฝนไปครับ และนี่คือ Area of Focus ที่เราเห็นนะครับนี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับแท่งนี้ ก็เอา สิบสี่ คูณ ห้า นาทีก็ สิบสอง ห้า เป็น หกสิบ ต่อ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก็นี่คือผลงานล่าสุดกับขอบพระคุณท่านอาจารย์ปอประพัฒน์ที่เขี่ยวเข็นนะครับ แล้วก็พยายามให้ผมฝึก scale up ให้ได้มาที่ระดับ หนึ่งพัน เหรียญในที่สุดก็สำเร็จครับอาจารย์ครับ ขอบคุณอาจารย์ออสอาจารย์ฮุยนะครับ ที่เป็นพี่เลี้ยงคอยให้กำลังใจมาตลอด และก็ให้ข้อคิดดีๆครับ Good night ครับ สวัสดีครับ